ทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันโต
ปริหารันตุ
จงสุขกายสุขใจ
จงสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นภัยทั้งปวงเทิน
ให้พ้นภัยทั้งปวงเทิน
สาธุโอกาสา
สาธุโอกาสะ
ณโอกาสบัดนี
ณโอกาสบัดนี้
้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
ที่ข้าพระเจ้าเจ้าภาพ
ที่ข้าพระเจ้าเจ้าภาพ
ได้ไถ่ชีวิต
ได้ไถ่ชีวิต
มาจากตลาด
มาจากตลาด
ให้พ้นจากการถูกฆ่า
ให้พ้นจากการถูกฆ่า
ขอกุศลผลบุญ
ขอกุศลผลบุญ
ที่ข้าพระเจ้าได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
ที่ข้าพระเจ้าได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
หนุนส่งให้ชีวิตของข้าพเจ้า
หนุนส่งให้ชีวิตของข้าพเจ้า
พ้นจากทุกโศกโรคภัย
พ้นจากทุกโศกโรคภัย
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรเสนียดจังไร
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรเสนียดจันไร
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ดี
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ดี
ทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำ
ทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำ
ขอให้ปราศจากซึ่งพยันอันตราย
ขอให้ได้ปราศจากซึ่งพยานอันตราย
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
จงได้มาลายหายไป
จงได้มาลายหายไป
และนำมาซึ่งความสุขความเจริญ
และนำมาซึ่งความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
โชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
ด้วยอายุวันนะสุขะพละ
ด้วยอายุวันนะสุขะพละ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ตลอดทุกทิปาลาติการเท
ติลอดทุกทิพาลาติการเทิน
น สาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทาม
อนุโมทามิิ
ปิดปิดน้ำใส่เลย ดูอาจารย์ท่านโสพลเด้อเพิ่นก็จะรดน้ำเอาสองมือเด้อโยมเด้อกรอบสองมือ กรอบสองมือแล้วก็เดินอ่ะเดิน อ่ะกรอบสองมือกรอบลงเดินใส่ปลาเด้ออ่ะเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยมเจ้าภาพ เราเวียนรอบมาทางซ้ายมือเด้อศรัทธาญาติโยมออกทางเดิมก็ไปนั่งบนวิหารเด้อ อ้อมไปทางนี้เด้อ อ่ะเวียนซ้ายไปเลยโยมเวียนซ้ายขึ้นไปนั่งอยู่บนวิหารเด้อ อ่ะลำดับต่อไปเราก็จะ อ่ะนั่งเป็นแถวก็ได้ด้วยโยมถ้านั่งเป็นแถวแถวละห้าแถวละห้าเวลาเข้าไปหาครูบาเราก็จะได้พรมน้ำมนต์ครูบาก็จะได้ยื้อถึงเนาะ ยื้อเทละห้าเทละห้าเทละห้า <coughs> เพื่อความสวยงามด้วย ศรัทธาญาติโยมที่มาทีหลังเราก็จะร่วมทำบุญแล้วก็จ่อมลงในสลุงขันนั่นแหละศรัทธาญาติโยมเออตามกำลังศรัทธาเด้อวันนี้เราได้ปล่อยปลา ถึงเราไม่ได้ห่มผ้าพระธาตุมาร่วมห่มผ้าพระธาตุมาบ่ทันเนาะเออมาบ่ทันเราก็มาปล่อยปลาก็ได้อานิสงส์เหมือนกันศรัทธาญาติโยมเรามาทัน ปล่อยปลาก็ยิ่งดีให้ชีวิตสัตว์เป็นทานทำให้เราอายุชีวิตของเราเนี่ยยืดยาวไปเหมือนกับเราไปปล่อยปลาลงแม่น้ำนั่นแหละ แม่น้ำมันยาวลงไปถึงโน่นแหละมหาสมุทรชีวิตของเราอายุของเราก็จะยาวไปตามสังสารวัฏที่พอจะเป็นได้แปดสิบเก้าสิบร้อยสาวเนาะ ประมาณนั้นชีวิตของคนเราไปตามสังสารวัฏที่พอกำหนดได้ ไม่เกิน ร้อยขึ้นไปนี่แหละศรัทธาญาติโยมชีวิตเราก็ ในขณะเรามีชีวิตอยู่แล้วก็สะสมเอาบุญญาธิการทั้งหลายที่เราได้สะสมก็เป็นทรัพย์สมบัติอันดีของเรานะไปในภายภาคหน้า เป็นบุญเป็นกุศลของเราใครทำใครก็ได้ในบุญนี้มันแบ่งปันกันไม่ได้เราตั้งจิตตั้งใจเจตนาดีแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนกับตัวเพื่อจะไปสู่ภพภูมิอันดี โม่นบนสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ผลศรัทธาญาติโยมอธิษฐานเอาเด้อนั่นแหละเขาเรียกว่าอธิษฐานเอาเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้บุบฆ่าเปิ้น ได้ทุบหัวเปิ้นพ่องอ่าอ่า <coughs> ได้อ่า ทำร้ายเพื่อนป้องจนได้รับบาดเจ็บเป็นพ่องจนตายไปก็พ่องก็มีเราก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็นกบเป็นเขียดเป็นปูเป็นปลาเป็นหอยเป็นอะไรเป็นเต่าพวกนี้เราก็ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ถือว่าเราก็ยกจิตใจของเราขึ้นมา ยกขึ้นมารักษาศีลข้อแรกได้ศรัทธาญาติโยมปาณาติบาตเขาเรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะเหลืออีกเจ้าภาพเด้อ อ่ะเจ้าภาพร่วมหมดแล้วเนาะเออคุณแม่ก็มาผมอ่าปล่อยปลาได้ไหมคุณแม่เออ เข็นอ้อมไปทางนั้นเนาะเออได้อยู่เนาะ <coughs> คุณแม่จะปล่อยปลาไหม เออปล่อยแล้วเนาะเออปล่อยเออ อ่ะตอนนี้ก็คงจะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ทางวัดเฮาก็มาเตรียมยกปลาเด้อเออใกล้เสร็จแล้ว อ่ะต่อไปเราก็คงจะเข้าแถวทีละห้าก็ได้เด้อศรัทธาญาติโยมหรือว่าที่ก็กว้างอยู่เนาะได้ อาตมาก็จะพานำกล่าวถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรแล้วก็ไทยธรรมไทยทานต่างๆเด้อ อ่ะเราตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะอิมานิ มายังพันเต พุทธรูปานิ ติจีวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ พุทธรูปานิ ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าวัดเจ้าวา เทวบุตรเทวดา พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินกันมา ได้บุพค่าลาวีกันมา ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยกายกรรมก็ดี ด้วยวจีกรรมก็ดี ด้วยมโนกรรมก็ดี ที่เห็นก็ดี ที่ไม่ได้เห็นก็ดี เจตนาก็ดี ไม่ได้เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี อยู่ในทิศใดๆก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ทั้งหลายเหล่านั้น จงอโหสิกรรม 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 ให้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ศรัทธาญาติโยมพระพุทธรูปก็เรียนเชิญเลยโยมเรียนเชิญพระพุทธรูปถวายครูบาก่อนเด้อองค์พระพุทธรูปถ้ามาพร้อมกับผ้าไตรก็ยกผ้าไตรไปด้วยเลยเด้อพระพุทธรูปชุดแรก ถ้าถ้าถ้าผ้าไตรมาด้วยเราก็เอาผ้าไตรมาด้วยเออถ้าเป็นคณะเออถ้าเป็นคณะถ้าเรามีผ้าไตรก็มาพร้อมกันเลยเออนั่นแหละอ่ะเทีละชุดเออเทีละชุดเทีละชุดเอามาพร้อมกันใช่ไหมโยม มาชุดเดียวกันใช่ไหม อ๋อคนละชุดเนาะเออชุดนี้ก่อนเออชุดนี้ก่อนเนาะเออเออเอาพระพุทธรูปก่อนเนาะเดี๋ยว อ่ะพระพุทธรูปก่อนเออ เออ เออเดินอ้อมก็ได้อ่ะเออเออเดินอ้อมเดินอ้อมมาเด้อ เขาเรียกว่าการได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้โอ้ละอ่อนน้อยเนาะเพิ่นทำบุญตั้งแต่ตัวยังน้อยยังละอ่อนยังน้อยยังเด็กเพิ่นสะสม เอาบุญตั้งแต่น้อยเนาะโอ้ดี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  อย่างนี้แหละโยมศรัทธาญาติโยมผู้จะสืบทอด อุบาสกอุบาสิกาในภายภาคหน้าคฤหัสถ์ศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ตั้งแต่เป็นละอ่อนเปิ้นว่าเข้าถึงพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังน้อยนะเรียกว่าสร้างบุญตั้งแต่ยังเล็กอานิสงส์จะเยอะก็ว่า จิตใจก็ พอโตขึ้นมาก็จิตใจก็จะงดจะงามเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร แต่เป็นเป็นตั้งแต่ละอ่อนน้อยพี่แหละ ค่อยๆไปเด้อ อ่ะเดี๋ยวเราทีนี้เราก็ค่อยเข้าทีละห้าทีละห้าเด้อศรัทธาญาติโยม เข้าไปใกล้ๆเด้อจะครูบาจะได้พรมน้ำมนต์ให้ศรัทธาญาติโยมเออ ครูบาจะได้พรมน้ำมนต์ให้ทีละห้าเนาะเอาทีละห้าถ้ามาเป็นครอบครัวหกคนก็ไม่เป็นไรโยมถ้าเป็นครอบครัวมาห้าหกคนก็ เราก็อ่า เออเข้าทีละห้าทีละห้าแล้วก็ เออแล้วก็แบมือรับน้ำมนต์จากครูบาเด้อแล้วก็ก้มหัวลงหน่อยนึงอ่ะเราจะได้รับน้ำมนต์เด้อก้มหัวลงหน่อยนึงแบมือไว้ แล้วก็ลูบผมลูบหน้าลูบตาลูบไหล่ลูบทั้งตัวนั่นแหละเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เด้อศรัทธาญาติโยมอ่ะเป็นน้ำมนต์น้ำอ่าเขาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ เออศรัทธาญาติโยมที่อ่า อยู่ไม่ไกลวันอาทิตย์หน้าก็จะเป็นทางวัดก็จะมีการเทศมหาชาติเราก็มาร่วมฟังเทศฟังธรรมบุญมหาชาติได้เด้อศรัทธาญาติโยม วันอาทิตย์หน้าบุญมหาชาติวันยี่เป็งหรือว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองทางภาคกลางภาคใต้เขาเขาจะร้องอ่าจะเขาจะฮ้องว่า วันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงนั่นแหละแต่ว่าทางวัดนี่เขาเรียกว่าวันมหาชาติทำบุญมหาชาติบุญพระเวทนั่นแหละศรัทธาญาติโยม ในวันอาทิตย์หน้าเด้ออ่ะ ตรงกับวันที่สิบห้าเราไม่รู้ว่าตรงวันไหนเนาะวันที่สิบห้าเด้อศรัทธาญาติโยมอ่า อ่าตรงกับวันไหนไม่รู้วันศุกร์เนาะเอออาตมาก็ลืมไปเออวันที่สิบห้า <laughs> บุญพระเวทสิบห้าค่ำเดือนยี่เป็งของตังเหนือเฮ้ออ่าศรัทธาญาติโยมจะมาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรม ใครได้ฟังเทศบุญพระเวทนี่บุญพระเวสสันดรหรือว่าเวสสันตระหรือว่าบุญมหาชาตินี่โอ้ได้อานิสงส์มากศรัทธาญาติโยมฟังให้จนจบเรื่องเด้อ ถึงจะเป็นบุญเป็นกุศลเขาว่า เขาเรียกว่าผู้ที่เกิดปีไหนก็เราก็มา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสืบต่อชีวิตสืบต่อชะตาชีวิตของเฮาเด้อ มันก็จะมีปีชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลอ่ะเราเกิดวันไหนมันจะเป็นกันเป็นกันของบุญพระเวทบุญมหาชาติอยู่เป็นกันเป็นกันอยู่เด้อศรัทธาญาติโยมแล้วก็มาอ่ะมาตามราศีวันเกิดนั่นแหละ ใครเกิดปีชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลนี่เราก็มา ฟังเทศน์ฟังธรรมในกันนั้นๆที่เราเกิดในราศีนั้นอ่ะวันที่สิบห้าเด้อ ตรงกับน่าจะตรงกับวันศุกร์นะถ้าจำไม่ผิดเนาะคุณญาติโยมบอกอยู่เมื่อกี้นี้วันศุกร์นะ ศุกร์ที่สิบห้า สิบห้าค่ำเดือนยี่เป็งหรือว่าสิบห้าค่ำวันลอยกระทงนั่นแหละศรัทธาญาติโยมเรามาฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดสันป่ายางหลวง ร่วมกันเด้อศรัทธาญาติโยมก็บอกกันต่อๆไป ส่วนครูบาเจ้าก็จะพานำทำพิธีกรรมต่างๆนี่ก็อยากจะบอกเรียนทราบให้ศรัทธาญาติโยมได้ทราบเด้อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ กับวันพระอีกหนึ่งวันเป็นสี่วันถ้าวันพระตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็ลวดกันไปสามวันเออศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าวันธรรมดาจันทร์อังคารพุธพฤหัสที่ไม่ตรงวันพระนี่ก็ครูบางดเด้ออ่ะเราก็บอกกันต่อๆไปด้วยเด้อศรัทธาญาติโยมงดปล่อยปลา งดห่มผ้าพระธาตุเด้อแต่ถวายภัตตาหารตอนเช้าปกติอ่ะปกติธรรมดาแปดโมงครึ่ง อ่าแต่จะไม่มีห่มผ้าพระธาตุแล้วก็ปล่อยปลาจันทร์อังคารพุธพฤหัสที่ไม่ตรงกับวันพระนะ แต่ถ้าวันพระตรงกับวันจันทร์อย่างนี้ก็มีเด้อศรัทธาญาติโยมอ่าเราก็บอกต่อๆกันไปเผื่อศรัทธาญาติโยมอยู่ทางไกลจะมาห่มผ้าพระธาตุวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนี่ถ้ามันตรงกับวันศีลก็มาได้อยู่แต่ถ้าไม่ตรงกับวันศีลนี่ก็จะงด อ่าเราก็จะทำพิธีแต่พอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เด้อศรัทธาญาติโยมอ่ะเขาบอกก็บอกกันต่อๆกันเอาเด้อเผื่อจะศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางไกลเพิ่นจะมีศรัทธาเดินทางมาแล้วก็ไม่ได้ห่มผ้าพระธาตุมาไม่ตรงกับวันเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ไปเตรียมน้ำหยาดมาไว้เด้ออ่ะเตรียมน้ำหยาดมาไว้พอ ถวายไทยธรรมไทยทานเสร็จครูบาก็จะปั่นพรเลยเด้อศรัทธาญาติโยมเด้อ ครูบาก็จะให้พร เราไปเตรียมน้ำหยาดมาเด้อศรัทธาญาติโยมน้ำหยาดอยู่ตรงหอระฆังเด้อ น้ำหยาดอ่าอยู่หอระฆังมีเยอะเยอะเราก็นำมาเพื่อจะหยาดน้ำหยาดน้ำหมายทาน ฝากพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานเออตอนนี้เราได้มาทำบุญอะไรพ้อง ไม่ว่าจะเป็นการฐานพระถวายภัตตาหาร ถวายดอกไม้ธูปเทียน รับศีลรับพรรับศีลรักษาศีลห่มผ้าพระธาตุปล่อยปูปล่อยปลา แล้วก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเออเราก็ได้อานิสงส์ผลว่า ครูบาก็ได้เทศน์บุญกิริยาวัตถุสิบนี่ก็ศรัทธาญาติโยมก็นำไปพฤติปฏิบัติเด้อได้อานิสงส์เยอะ เขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบนั่นแหละเราก็สะสมบุญญาธิการของเราเอาไว้เอาไปศึกษาดูแล้วก็ไปประพฤติวัดปฏิบัติตามอะไรว่าทิฏฐุชกรรมสิ่งใดที่มันตรงความคิดตรงเห็นตรงนี่แหละสำเร็จ ในบุญในกุศลของเฮาเหมือนกับเฮามาทำบุญวันนี้แหละศรัทธาญาติโยมเราคิดตรงถูกตรงแล้ว ศรัทธาญาติโยมเข้ามาใกล้ๆเด้อเดี๋ยวครูบาจะได้ให้พรเด้อเข้ามาใกล้ๆเออ แบมือไว้โยมแบมือไว้เด้อเข้ามาใกล้ๆโยม เข้ามาใกล้ๆครูบาครูบายื่นไม่ถึงจะได้เคาะหัวให้ จะเคาะหัวใกล้ๆเข้ามาอีกโยม เออเอาคุณแม่เข้าไปใกล้ๆคุณแม่สุดท้ายวางวาง วางวางนั่นแหละเออ เตรียมน้ำหยาดมาหรือยังล่ะโยม เตรียมมาแล้วเนาะ ทับสัตว์
ญาติโยมตั้งจิตกรวดน้ำรับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน ติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุ
มาเต
ภวันวันตรายโย สุขีติ
ขา
ยุโกภวะภิวันทนาสีลิ
สนิ
จังวุธาปจายโนจัต
ตารโอ
ธรรม วัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ไหว้พระพร้อมกันเด้อศรัทธาเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐ เดชบารมีแห่งแม่เจ้าจามเทวี ปฐมกษัตรีนครหริภุญชัยจงอภิบาลรักษา ให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ด้วยอายุวันนะสุขะพละโชคดีมีชัยร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง อยู่เย็นเป็นสุขในการทุกเมื่อทั้งปวงทุกคนทุกท่าน เธอ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ก็วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นบริบูรณ์ได้บุญได้กุศลพากันเต็มได้เต็มบารมีก็เต็มบุญก็เต็มศรัทธาญาติโยม เราก็เอาน้ำหยาดไหมทานแล้วก็ไปหยาดลงฝากพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานเด้อเราก็